2026นิสสันบลูเบิร์ดเอคาเดตเบลนด์นอสโตจิกไทม์วิดโมเดิร์นอินโนเวชันดีสเลเทสโมเดลรีวิฟเดอะบลูเบิร์ดเนมเพลทวิทเอเวอเรจแคทพัสดูทูแคทเอชเทนชั่นออนเดอะโรดฟรอมเดอะเอาท์ไซด์อิสคลีนิสสันแฮสพุดเอฟฟอร์ดอินทูครีตติ้งเอเซเลียแอนด์เฮโรดินามิกดีไซน์เดอะฟรอนต์ฟาสติเออิสทาร์แอนด์คอนเทมพอร์เรียลีฟีเจอริงเอวีโมชั่นบลูดั้กโกลด์สมูดลี่อินทูเลดเฮดแรม เป็นหางไบเล็ตเทอร์ไลน์แอนด์เอซับเทิร์นสปอยเลอร์แนทด้วยเอทัดออกสปอร์ตดีนิสแฮนเดิลเดอร์บูดเดือก2026บลูเบิร์นออฟเฟอร์ทูเอนจิน อินโฟเทนเมนต์ทัชสกรีนโดเมนเนตเดอร์บัตช์บอร์ดเดอร์อินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มซับคอยล์แชปเปิ้ลคาร์เพลนแอนด์รอยออโตแอนด์โอเวอร์เดอร์อัปเดตเเกดิปิทอลเรเวอร์ดิสเพลย์กิฟต์เรียลไทม์เรฮิลล์อินโฟมีทั้งเอ็นเอชทัศน์มีซับเบิร์นเลเยอัลแอนด์ไวเลสชาร์จิ่งทำสแตนดาร์ดออนมูสตรีมสเปซวิดหรือบลูเบิร์ดออฟเฟอร์คอมฟอร์ทเยิร์นซีทติ้งฟอร์ไฟท์เดาว์วิดเพลนตี้ออฟลีกรูมอินบอร์ดฟ론ตแอนด์เร The trunk Capacity is generous for a sedan in its segment Easily handling daily needs or weekend luggage Nissan has also paid attention to safety and driver assistance The 2026 Bluebird comes with Nissan's Pilot Assist 2.0 offering semi-autonomous driving capability on highway Standard features include automatic emergency braking Lane departure warning อแดปตีฟครูสคอนโทรลไลส์สปอร์ตมอนิทอเร็ตต์แอนด์เอสามร้อยหกสิบดีกรีทามิราสิสเต็มดีซิเฟอร์นอตโอนลี่เอนฮันเซฟตี้บัดเอาโซเมคลายวิ่งอีเชียเอสเปซิเอลี่อินบีซีซิตี้เอนไวออนเมนออลลองไฮเวย์สคริปต์เชสวันออฟเดอะยูนิตเซนลิงพอยออฟเดอะสองพันยี่สิบหกบลูเบิร์ดอีสเฮาท์อิทคอมบินทรดิชชั่นแนลซีดานเรียลลิบิลิตี้วิดโมเดิร์นเทคแอนด์ไฮบริดเพอร์ฟอร์แมนอิทส์นอตทรีอินทูบีโอเวอร์ลี ที่อออันดราสปอร์ตี้บัดไอ้นทูบีเอสมาร์ทสไตล์ยีด n อนเอ i ฟิเชียนออปชันสำหรับโลเวชชั่ i แนวสมอลเฟมิลี่ส์หรือ anyone looking for a dependable daily driver with a touch of elegance The hybrid option especially stand out in and era where fuel efficiency and environmental impact are top priority แทนนิดนิสส well ันแสตคล็อกคอร์ดออฟบิลลิ่งลองลาสติ้งเวไอเคิลเดอะบลูเบิร์ดริงทีสออฟไมเออร์ลองวิดเพอร์ฟอร์แมนส์โอเวอร์รอนเดอะสองพันยี่สิบหกนิสสันบลูเบิร์ดอีสเอเวลราเดทแพ็กเกจเวเตอร์ยูแคร์ about ดีไซน์คอมฟอร์ทเทคออฟฟูเอลอีโคโนมีดีสคาร์เทคเอล็อตออฟบ็อกเซ อีกมากเอะจะลองรีเทิร์น for the Bluebird name พร้อมวิ่งได้เอคลาสิกแคนเอโฟกินทูซัมทิงเพรสแถม exiting for a new generation of driver